13 สิงหาคมมีงานชื่อว่า Made by Google นะครับ เป็นอีเวนท์ที่ Google จัดตั้งขึ้น ในงานนี้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟน Pixel 9 ด้วย แล้วก็โชว์โหมดกล้องโหมดใหม่ครับ จะเป็นการแก้ปัญหาการถ่ายภาพหมู่ ที่จะต้องมีหนึ่งคนเสียสละเป็นตากล้องอยู่เสมอไป จากนี้ไปตากล้องไม่ต้องเป็นผู้เสียสละอีกแล้วครับ คุณสามารถมีภาพอยู่ในภาพหมู่ได้ด้วย เมื่อวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ มีงานอีเวนต์หนึ่งซึ่งผมก็งงว่าไม่เคยได้ยินชื่องานนี้มาก่อนครับเป็นได้ยินเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ชื่องาน Made by Google ปกติช่วงกลางๆปีปลายๆปีแบบนี้เราก็จะมีแต่งาน Google I/O เนาะ ซึ่งส่วนใหญ่เวลาเราเปิดตัว Pixel เปิดตัว Android เวอร์ชันใหม่ๆ เขาก็จะเปิดตัวในงาน Google I/O ทีนี้ Google I/O น่าจะผ่านไปแล้ว แล้วก็มามีอีเวนต์นี้อีกทีหนึ่งเข้าใจว่า Google น่าจะแยกงานเป็น 2 งาน เพราะว่า Google เริ่มมี Product มากกว่าที่จะเป็น Android หรือเป็นสมาร์ทโฟน Pixel แล้ว ก็เลยมี Product ทางด้าน AI บ้างอะไรนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเพิ่มงานนี้ขึ้นมา แต่ไม่รู้เพิ่มเมื่อไหร่นะ ไม่รู้มีปีที่แล้วมีหรือเปล่า หรือว่าปีนี้มีเป็นครั้งแรกนะครับ ใครทราบบอกผมที ผมเพิ่งเคยได้ยิน Made by Google นะครับ จัดขึ้นเมื่อวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมา ในงานเนี่ยมี Product ใหม่ๆ Service ใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ของ Google ที่น่าสนใจเยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องของ AI เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ คลิปนี้นี่ผิดสังเกตไหมฮะข่าวล้ำหน้านี่มา 9 โมงนะ คลิปนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าวันนี้จะเป็นเรื่องของ Made by Google ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 คลิปด้วยกันนะครับ ออกอากาศเช้ากลางวันบ่ายเลยนะ9โมงเที่ยงบ่าย 3 ห่างกัน 3 ชั่วโมง วันนี้ติดตามนะครับ เราจะมี 3 คลิปด้วยกันในล้ำหน้าโชว์ของเรา เอาคลิปแรกไปก่อนนะครับ ในงาน Made by Google เนี่ยเขาเปิดตัว Pixel 9 ซึ่ง Google ได้โชว์โหมดกล้องใหม่ครับ ที่ชื่อว่า Add Me เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราถ่ายภาพหมู่ใช่ไหมครับ มันจะต้องมี 1 คนเสมอที่เสียสละไปเป็นตากล้อง เพราะไม่งั้นใครจะถ่ายล่ะใช่ไหมฮะ ถ่ายเสร็จปุ๊บ สมัยก่อนเราก็แก้เขิน เราก็ดูแลจิตใจคนที่เป็นตากล้องเพื่อไม่ให้เขาเสียใจใช่ไหมฮะ เราก็บอกว่าอ่ะงั้นคนนี้ถ่ายแล้วไปสลับกันหน่อย สลับกันไปเป็นตากล้อง ไปถ่ายเอาตากล้องกลับมายืนถ่าย สุดท้ายเราได้รูปกี่รูป เราได้รูป2รูป ที่รูปหนึ่งไม่มีไอ้ตากล้องคนแรก รูปที่2ไม่มีตากล้องคนที่2 <laughs> สุดท้ายภาพนั้นมันก็ไม่สมบูรณ์อยู่ดี ใช่ไหมฮะ แล้วคนเอาไปใช้เขาจะต้องเอาไปใช้ยังไง ลงทั้งสองรูปเหรอหรือไปเลือกอะไร Google ก็เลยบอกว่าเราจะแก้ปัญหานี้ครับ จะได้ไม่ต้องมีผู้เสียสละอีกต่อไป นี่คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Add Me ครับ เวลาคุณเปิดโหมดถ่ายภาพขึ้นมานะครับ แล้วคุณเลือกคำสั่ง Add Me นะครับ คุณถ่ายรูปหมู่ตามปกติเลย นะฮะ ถ่ายเสร็จปั๊บ ให้ใครสักคน มาถ่ายรูปแทนคุณ และเอาตากล้องกลับเข้าไปในเฟรม ซึ่งอันเนี้ยมันจะไม่เหมือนเดิมตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไป พอตากล้องอีกคนหนึ่งมาถึงปุ๊บอ้าวงั้นอย่างงี้รูปที่ถ่ายก็ไม่มีผมดิมีพอเขาจะเอารูปแรกอะลอยขึ้นมาในเฟรมเลยครับพอคุณกด Add Me คุณถ่ายรูปแรกเสร็จปุ๊บรูปแรกมันจะค้างอยู่ตรงนั้นเลย แล้วมันก็จะเปิดโอกาสให้ตากล้องเนี่ยไปเดินไปยืนหาตำแหน่งของตัวเองไอคนถ่ายรูปคนแรกไอ้รูปแรกอะไปยืนหาตำแหน่งตัวเองว่าตัวเองจะยืนตรงไหนจะอยู่ริมสุดจะอยู่ด้านหลังจะชูคอขึ้นมาแล้วก็กดถ่าย เพราะว่ารูปนั้นคือรูปแรกที่เอามาถ่ายซ้ำเป็นรูปที่สองแล้วก็เติมตากล้องคนที่ถ่ายคนแรกเข้าไปเป็นไงสุดยอดไหมนี่คือพลังของ AI นะฮะโอ้ฟีเจอร์ Add Me นี่ผมแหมอยากจะ standing ovation ให้เลยสุดยอดจริงๆอ่ะ ทำได้ยังไงคิดได้ยังไงไม่รู้เนี่ยฮะมันเป็นตัวอย่างหนึ่งเวลาเรามี AI แล้วเราก็สามารถทำหลายสิ่งหลายอย่างตามจินตนาการได้ทีนี้มันอยู่ที่ไอเดียเราละพอเราคิดว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยเราเอา AI มาแก้มันก็สามารถทำได้แบบนี้เห็นไหมฮะนี่จากนี้ไปการถ่ายรูปหมู่จะไม่ต้องมีผู้เสียสละอีกแล้วนะฮะแต่ว่าฟีเจอร์นี้น่าสงสัยตรงที่ว่า มันจะอยู่ใน Pixel 9 อย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าจะอยู่ใน Android อื่นๆด้วยถ้าถามผมนะ ผมว่าตั้งแต่ปลายปีนี้ไปจนถึงปีหน้าจะมีแค่ Pixel 9 อย่างเดียวที่มี Add Me ตัวนี้ใครอยากได้ฟีเจอร์นี้ต้องไปซื้อ Pixel 9 มาใช้ แล้วหลังจากนั้นปีถัดไปเนี่ยผมว่าน่าจะปล่อยให้เป็น standard ของ Android เป็นซอฟต์แวร์กล้อง standard แล้วก็ทุกคนที่เป็น Android สามารถใช้ได้เพราะฉะนั้นใครอยากใช้อาจจะต้องอดใจรอหน่อยนะครับ อย่าลืมติดตามชมอีก2คลิปด้วยนะตอนเที่ยงกับตอนบ่าย 3
ล้ำหน้าโชว์